โรงเรียนบ้านแก้งยาว ตั้งอยู่บ้านแก้งยาว หมู่ที่ 2 ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ สร้างขึ้นโดยความร่วมมือของชาวบ้านบ้านแก้งยาว และทางราชการ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 โดยมีนายประยูร สินธุพันธ์ประทุม มารักษาการแทนอาจารย์ใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแก้งยาว จัดการเรียนการสอนเป็น 3 ระดับ ได้แก่ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด 172 คน บุคลากรทางการศึกษา 17 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสถิตจุนเถียน คติพจน์ประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิตปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก คำขวัญของโรงเรียน ความรู้เด่น เป็นระเบียบ เพียบคุณธรรม นำสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน สีฟ้า สีขาว วิสัยของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแก้งยาว จัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง อ่านเขียนภาษาไทยได้คล่อง เน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รับเด็กพิการเรียนร่วม ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ พันธกิจ 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง 2. พัฒนาทักษะการอ่าน เขียนของผู้เรียนให้คล่อง และสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการค้นคว้าข้อมูลเพื่อการศึกษา 3. ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีในการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ 4. ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนต่อจนจบการศึกษาภาคบังคับ 5. ส่งเสริมการจัดการเรียนร่วมเด็กพิการทุกประเภท 6. สร้างค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังการรู้จักออมให้นักเรียน เป้าหมาย 1. นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับทุกคน 2. นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานครบทุกสาระการเรียนรู้ 3. นักเรียนทุกคนดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข 4. นักเรียนทุกคนสามารถใช้ภาษาต่างประเทศเพื่อใช้ในการสื่อสารได้ 5. นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลได้ โรงเรียนบ้านแก้งยาว แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล 4. ฝ่ายการบริหารงานทั่วไป ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2548 ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2550 ได้รับรางวัลโรงเรียนน่าอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลภูแลนคา ปีพุทธศักราช 2551 เป็นตัวแทนงานเปิดบ้านคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอบ้านเขว้า ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต 1 เข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนสร้างสรรค์ระดับประเทศ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดชัยภูมิ เข้าแข่งขันโรงเรียนส่งเสริมการเกษตรระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดส้วมสุขสันต์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2552 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง โครงการเด่นของโรงเรียนบ้านแก้งยาว โครงการเกษตรยั่งยืน กิจกรรมเลี้ยงกบ กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ กิจกรรมเลี้ยงปลานิล กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมปลูกแก้วมังกร กิจกรรมเลี้ยงสุกร กิจกรรมเพาะเห็ดนางรม กิจกรรมตะไคร้หอมไล่ยุง โครงการปรับปรุงซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์ โครงการเสียงตามสาย ผลงานทั้งหมด ล้วนเกิดจากผู้นำนักพัฒนาท่านนี้ นายสถิตจุนเถียน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้งยาว